ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน
ยิ่งใหญ่อลังการกับงานประเพณี ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อเฒ่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และงานประเพณีสงกรานต์ณวัดฝางหมู่ที่ 4 ตำบลชัยนาทอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันอังคารที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันแรม 3 ค่ำเดือน 5 มหรสพสมโภชดูฟรีชมฟรีตลอดงาน
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทย
งานในภาคกลางวันชมกิจกรรมการละเล่นของชมรมผู้สูงอายุเวลา 13 นาฬิกาส่งน้ำพระและรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ งานในภาคกลางคืนสนุกสนานกับสุดยอดรำวงย้อนยุคชื่อดังจากจังหวัดสุพรรณบุรีคณะซันฟลาวเวอร์
เฮ ฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นเมื่อเดินเล่นไปตามคันนา สารสุขจะนั่งบนหลังควายควายก่อและเล็มยา และนั่นกบร้องกบอบอยู่กลางนาเสียงเปียร้องจ้าว่าเวลาพ้นพราม นกน้อยบินจรนกข่าวขึ้นคอนก็เหมือนท้อ
ภายในงานร่วมบุญลุ้นโชคกับหลวงไหผาช่อการกุศลชิงของรางวัลมากมายติดต่อจองร้านค้าวันที่ 14 เมษายน 2568 ติดต่อได้ที่คณะกรรมการวัดประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระครูชยธรรมธรเจ้าอาวาสวัดฝางคณะกรรมการวัดและชาวบ้านวัดฝางทุกท่านร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดในวันอังคารที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2568 ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อเฒ่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และงานประเพณีสงกรานต์ณวัดฝางหมู่ที่ 4 ตำบลชัยนาทอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาท
ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเราเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้านายายตรุษสงกรานต์คือเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ต้องกลับมา สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งฉ่ำเย็น ทั้งชื่นใจ